แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวอุบัติเหตุค่ะ สาวน่านขี่รถจักรยานยนต์ชนเก๋งที่กำลังจะยูเทิร์นเข้าปากทางเข้าหมู่บ้าน ตายคาที่ แม่บ้านกลับจากส่งลูกไปโรงเรียนจะกลับเข้าบ้านสบสาย เลี้ยวเข้ายูเทิร์น มีรถจักรยานยนต์ซึ่งคนขับขี่เป็นสาวน่าน มาจากทางอำเภอสูงเม่น ชนเข้าอย่างจังค่ะ หมวกกันน็อกกระเด็นไกลกว่า 5 เมตร สุดแปลกทะเบียนรถเลขท้ายเหมือนกันคือเลข 92 ค่ะ เมื่อเวลา 7:50 น.วันที่ 8 ธันวาคม 2565 ร้อยตำรวจเอกสมเกียรติกอบกำ รองสารวัตรสอบสวน ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรสภ.สูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถเก๋ง เหตุเกิดที่บริเวณปากทางเข้าบ้านสบสาย หมู่ที่ 5 ตำบลสบสาย อำเภอสูงเม่น มีผู้เสียชีวิตคาที่ 1 รายค่ะ ซึ่งหลังจากรับแจ้งก็ได้ประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลสูงเม่น และหน่วยกู้ภัยสูงเม่นออกตรวจสอบเหตุตามที่ได้รับแจ้ง โดยที่เกิดเหตุเป็นเลนขาขึ้นกลางถนนปากทางเข้าหมู่บ้าน พบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโน่สีขาวมุก ทะเบียน 1 กไก่ชกเช92 น่าน สภาพหน้ารถเสียหาย ชิ้นส่วนรถกระจัดกระจาย ล้มตะแคงอยู่ใกล้ๆกัน พบร่างหญิงสาวนอนเสียชีวิตอยู่ จากการตรวจสอบเอกสารทราบชื่อนางสาวสวลักษณ์แสนน้อน อายุ 22 ปี เป็นชาวตำบลน้ำเกียน อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ส่วนคู่กรณีเป็นหญิงวัยกลางคน อายุระหว่าง 40-50 ปี ขับรถเก๋งมิตซูบิชิแลนเซอร์สีดำ ทะเบียนกไก่จจาน 292 แพร่ สภาพประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายพังยับจากการชนอย่างจัง จนทำให้กระจกมองข้าง กระจกประตูกระเด็นเข้าไปในรถ หน้ากระจกมีร่องรอยยุบเพราะถูกกระแทก จอดอยู่ห่างไปประมาณ 3 เมตรค่ะ โดยจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์และจากกล้องวงจรปิดทราบว่ารถเก๋งสีดำกลับจากส่งลูกที่โรงเรียนในตัวเมือง เมื่อกลับมาถึงที่เกิดเหตุเป็นปากทางเข้าบ้านสบสาย ได้จอดชะลอเพื่อจะเข้ายูเทิร์น แต่เมื่อขับข้ามถนนไปก็ถูกรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตที่วิ่งมาจากอำเภอสูงเม่นจะเข้าไปทางตัวเมืองชนอย่างจัง จนทำให้เสียชีวิตค่ะ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้บันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐาน ไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตจะเดินทางมาจากไหน จะไปไหนเนื่องจากเป็นคนนอกพื้นที่ หลังจากนี้จะได้ประสานญาติผู้เสียชีวิต จากนั้นหน่วยกู้ภัยจึงได้นำร่างไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลสูงเม่น และนำรถคู่กรณีไปไว้ที่สภ.สูงเม่น เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปค่ะ โดยในเหตุการณ์นี้ไทยมุงที่มุงดูเหตุการณ์ต่างสังเกตว่าเลขท้ายทะเบียนรถเก๋ง 292 ส่วนรถจักรยานยนต์ 92 ซึ่งเป็นเลขเดียวกันมาชนกัน ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆค่ะ
เอ๊ะจะมาจ้องอยู่นี่หว่า